โรงเรียน Jiangtong Pittaya คม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ เสนอ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สู่การทดสอบระดับชาติ ตามนโยบาย สี่ส หนึ่งว สำรวจ สอน สอบ เสริม และวิจัย คำกล่าวของดอกเตอร์อุดมชัย ชัยจุฑาภักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ต้องการพัฒนาคุณภาพเด็กไทย ให้มีคุณภาพเทียบเท่า หรือใกล้เคียงกับเด็กนานาประเทศ จากการทดสอบวัดความรู้พื้นฐานระดับชาติ โดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปรากฏว่า ความรู้พื้นฐานของเด็กไทยส่วนใหญ่ ระดับความรู้อยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ มีผลระดับคะแนนเป็นที่น่าตกใจ อันดับท้ายๆของประเทศ เพื่อเป็นการพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียน ในการยกระดับและพัฒนาการทดสอบวัดความรู้พื้นฐานระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ กำหนดให้สถานศึกษานำหลักการ สี่ส หนึ่งว เพื่อเป็นแบบแผนในการพัฒนากลยุทธ์ระยะสั้นและระยะยาวต่อไปให้ยั่งยืน จากนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ ท่านดอกเตอร์อุดมชัย ชัยจุฑาภักดิ์ ทางโรงเรียน Jiangtong Pittaya คม ได้นำสู่การประชุมของคณะกรรมการบริหารโรงเรียน และได้ผลสู่การปฏิบัติโดยสรุปดังนี้ กำหนดให้มีการทำแผนกลยุทธ์ระยะสั้น หนึ่งปีการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดทำคลังข้อสอบ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สอนเสริมความรู้ให้กับผู้เรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในตารางเรียนปกติ ปรับกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงเดือนมกราคม ให้มีบรรยากาศเหมือนกับการสอบโอเน็ต จัดสอบปรีโอเน็ตให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เพื่อประเมินความรอบรู้ จัดกิจกรรมเสวนาวิชาการ เพื่อนำผลการประเมินข้อมูล เป็นแนวทางพัฒนา ONET ในปีการศึกษาถัดไป กำหนดให้มีการทำแผนกลยุทธ์ระยะยาว สาม ปีการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเมินผลการใช้หลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐาน จัดสร้างคลังข้อสอบที่ได้มาตรฐาน สามารถให้บริการบุคลากรได้อย่างทั่วถึง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนรองรับการทดสอบระดับชาติในทุกระดับชั้น ปรับปรุงการวัดประเมินผลผู้เรียน ให้สอดคล้องกับแนวทางการทดสอบระดับชาติ กำหนดขั้นตอนการดำเนินการเฉพาะหน้า สาม ขั้นตอน โดยการนำหลักการ ซีซอ หนึ่ง ว มาร่วมบูรณาการให้เกิดประโยชน์ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สร้างความตระหนักร่วมกัน บูรณาการกับสอที่หนึ่ง สำรวจ สอที่หนึ่ง สำรวจ โรงเรียน Jiangtong Pittaya คม ได้ดำเนินการประชุมฝ่ายวิชาการ เพื่อพูดคุยสอบถามสภาพปัญหาที่พบ ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน นำข้อมูลเข้าที่ประชุมประจำเดือน เพื่อทราบเป็นแนวทางปฏิบัติในการแก้ปัญหาร่วมกัน ดำเนินการจัดกลุ่มนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกออกเป็นสามกลุ่ม คือ กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อน เพื่อให้ครูที่ดำเนินการสอนสามารถนำนวัตกรรมมาใช้ให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล สำรวจหาข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับ ONET ได้แก่ ตัวอย่างข้อสอบ ONET ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนข้อสอบในแต่ละมาตรฐานการเรียนรู้ จำนวนคะแนนแต่ละมาตรฐานการเรียนรู้ที่จะใช้ในการวัดผลนักเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนในการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนที่สอง สานฝันสู่ความสำเร็จ บูรณาการกับ สอที่สอง สอน และสอที่สาม สอบ สอที่สอง สอน โรงเรียนมอบนโยบายให้คณะครูทุกท่าน จัดการเรียนการสอนตามหลักการของหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยให้ครูจัดทำกำหนดการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยยึดมาตรฐานการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดสอนเสริมเพิ่มเติมโอเน็ตให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยใช้คาบที่หกถึงแปดของวันจันทร์และวันศุกร์ สอที่สาม สอบ โรงเรียนมอบนโยบายให้ครู มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ใช้ข้อสอบโอเน็ตเก่าๆ แทรกไว้ในการสอบก่อนเรียน การสอบหลังเรียน การสอบเก็บคะแนน สอบกลางภาค และสอบปลายภาค เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้เรียนดำเนินการสอบปรีโอเน็ตให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ขั้นตอนที่สาม เผด็จภารกิจด้วยจิตวิทยา บูรณาการกับสอที่สี่ เสริม และหนึ่งว วิจัย สอที่สี่เสริม โรงเรียน Jiangtong Pittaya คม ได้ดำเนินการสอนเสริม โดยใช้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน หนึ่งววิจัย โรงเรียนได้มอบนโยบายให้ครูทุกท่านดำเนินการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อย ภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง และมอบหมายให้ฝ่ายวิชาการดำเนินการวิจัยเกี่ยวกับการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยภาพรวม เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป จากการดำเนินกิจการต่างๆของโรงเรียน ในการเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนตามขั้นตอนต่างๆที่ได้ดำเนินมา ถึงแม้จะทำดีที่สุดแล้ว แต่คำตอบของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการสอบโอเน็ต ก็ใช่จะชี้ชัดได้ว่าเราจะประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ต้องการ ทั้งนี้อาจขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญหลายอย่าง เช่น ด้านสภาพ และบริบทของโรงเรียน ความยากง่ายของข้อสอบ สติปัญญาและคุณภาพของผู้เรียน แต่เราก็หวังลึกๆในใจว่าเราจะสนองนโยบาย สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของการสอบโอเน็ตได้ตามที่คาดหวัง